โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผม เค ที Gaming วันนี้เราก็อยู่กันใน Return of the Obra Dinn คลิปนี้ก็จะเป็นการเล่นเกมนี้กันครับผม ก็จากที่ทุกคนเห็นในเหตุการณ์นี้ก็คือมันเป็นเอกสารนะครับ
Company man woke me up. Said you'd need ferry to the Obra Dinn. Not many eager for that job. Seems a bit late if you ask.
I didn't.
Huh. What's in the box?
I don't know. I'll hoist it up in a few minutes.
Hey! How?
Carefully.
โอเค ตอนนี้ก็คือเราถูกส่งมาให้มาดูเหตุการณ์ครับผม โอเค อ๋อ ไงๆขึ้นไปแล้ว โอเค ตอนนี้ โอเค อ๋อ โอ้ นี่ก็คือเรือ Obra Dinn ที่เราเห็นที่เขาอธิบายในเอกสารครับผม อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ เหมือนผมเห็นอะไรแปลกๆ โอเคครับ ไปเรื่อยๆ ไป โอเค เอ๊ะ นั่นอะไร ทำไมมันมีเนี่ย แปลกๆอ่ะ
Oi! It's too heavy!
โอ้โห ดูมาเสียงเราเขาบอกได้เลยว่ามันหนักเกินไป ได้ โอเค เดี๋ยวลงไปหา แป๊บนึงครับพี่
It's too heavy. Take it yourself or open it here.
โอเค จะเปิดให้ มีอะไร หนังสือ มันมาทำอะไรที่นี่ โอเค กด ดี เพื่อเปิด โอเค อ๋อ โอเค ก็มีใครมา ก็หนังสือเล่มนี้มันเป็นของ โอเค ตอนนี้ก็คือเขา ชายคนนี้ อ่า คนนี้คือ อ่า นั่นนี่นั่นเป็นเจ้าของหนังสือ ก็คือ สมุดเล่ม ไม่ใช่หนังสือเลย ต้องเรียกว่าไดอารี่เล่มนี้ บันทึก ใช่ บันทึก ก็โดยคุณเฮนรี่ เอวานส์ เขาคือใคร อ่า นี่ไง มีอยู่ด้วยกัน โอเค มี โอเค มีสารบัญ แล้วก็ แล้วก็มีสิบ chapter โอเค อ๋อ นี่ไง โอเค อันนี้เป็นเรือ เราอยู่ตรงไหนของเรือ อ๋อ เราลงมาดีกว่า อันนี้ไง เราอยู่ตรงระดับ ระดับสามก็คือ โอเค เราอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นรายชื่อ อ๋อ นี่ไง มีรายชื่ออยู่ มีกี่คน หกสิบคน พระเจ้าช่วย นี่น่าจะยุ่งอยู่ อันนี้มีทุกคน รายชื่อ โอเค แน่นอนว่าหน้าทุกคนมัน เราไม่รู้ใครเป็นใคร แต่รู้แค่อย่างเดียวคือ นี่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่มาก เราไม่รู้พวกเขาเหล่านี้คือใคร เป็นเต้าเหรอใคร หน้าทุกคนแบบ ทำไมหน้าคนนี้ไม่ได้เบลอ โอเค แต่เดี๋ยวผมมาก่อน ทำไมหน้าคนนี้ไม่ได้เบลอ ผมว่าเราน่าจะรู้แล้ว หน้าทุกคนเบลอแสดงว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร โอเค เอ๊ะ ทำไมคนนี้ก็ไม่ได้เบลอด้วย ผมว่านะ มันมีคนที่เรารู้แล้ว ผมว่าตัวเกมมันบอกตั้งแต่แรกว่ามีคนที่ โอเค chapter แรก เดี๋ยวดู chapter แรก สินค้าที่หลุดรั่ว chapter สองเป็น วัดที่ วัดที่ข่มขืน อันนี้แปลตรงว่า chapter สามเป็นคดีฆาตกรรม chapter ที่สี่การอัญเชิญการเรียก chapter ที่ห้าเป็น ข้าศึกเฉลยที่ เฉลยอัปมงคลไม่รู้ต้องเรียกว่าอะไร โอเค โอเค chapter ที่หกเป็นทหาร จากทะเลทหารในท้องทะเล โอเค chapter ที่เจ็ดเป็นความบรรลัย อ๋อ จะเป็นความบรรลัย โอเค เอ๊ะ chapter ที่แปดข้อต่อรองเอ๊ะ อันนี้เขาบอกว่า chapter อ๋อ แปลว่า chapter นี้คุณเอวานเขาบอกว่า เดี๋ยวขอฉันเช็คก่อน ว่ามีคุณสมบัติไหม chapter ที่เก้าการหลบหนี chapter chapter สุดท้ายจุดจบ โอเค อ่านี่ไง โอเคนี่คือเมด นี่คือโบซัน กันเลย อ๋อ Pursuer Official Surgeon แสดงว่ามีหมอ ใครเป็นหมอสักคน Carpenter Helmsman Ship's Wheel อะไรที่เราเห็นว่ามันเป็น wheel อ๋อ ผมว่าผมเก็ตละ อ๋อ อันนี้ท็อปไหม โอ้เหรอ อ๋อ โอเค กดแท็บเพิ่มโกล มีอะไรอันหนึ่ง Memento Mortem จดจำความตาย แสดงว่าของชิ้นนี้น่าจะเป็นของ มาก โอเค กลับไปที่ แสดงว่ามันต้องเป็นของดีแน่เลย มา เกิดอะไรขึ้น อ่า นี่ไง ชัดเจน
Captain! Open the door! Kick it in. Ah! Lest we break it down and take more than those shells!
You bastards maintain it! Exactly what I give you!
โอ้ ใคร โอเค มีคนนี้เรารู้ละ มีคนเรียกว่ากัปตัน คนนี้คือใคร มีคนหนึ่งอันเปอร์ รู้ละ คนนี้แหละ อ๋อ โอ้ นี่ไง ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น Chapter ที่สิบ อวสาน โอเค อันนี้น่าจะเป็นคนตาย อันนี้น่าจะเป็นเจ้าตัวเลย โอเค เรารู้หนึ่งคนแน่นอน อ่า คนนี้เรียก เราไม่รู้ว่าคนนี้คือใคร แต่มีสี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้ เรารู้ คนนี้คือ ไม่ใช่ can be identified โอเค แปลว่าคนนี้มีข้อมูลแหละ ว่าเราสามารถบอกได้ว่าคนนี้คือใคร มีหกสิบชีวิต โอเค โอเค โอ้โห มันมีความยากตรงที่ว่าบางตัวละครไม่สามารถรีวิวผ่าน อันนี้แน่นอน คนนี้คือกัปตันแน่นอน เพราะว่าไอตอนที่ยิง เพราะว่ามันจะมีคนพูดว่า นี่ไง ไอคนหนึ่งบอกว่าให้เตะเข้าไปเลย ผมว่านี่คือกัปตันพูด ถ้างั้นมันจะมีคนที่ผมรู้อีกคนหนึ่ง แต่ว่าถ้าอย่างนั้นก็มีสองคนที่อันเบอร์ ผมคิดว่าตัวเกมมันบอกได้เลย อันนี้ด้วยความที่วิว ผมนึกได้แค่วิวไหน ก็วิวเนี่ยแหละ ส่วนคนนี้ อี เอส ใครที่มันลงท้ายด้วย E แล้ว S ดูสิ E E อ่านี่ไง อี เอส อ๋อ เป็นศิลปิน จริงๆผมรู้สองคนนี้ โอเค ถึงว่าทำไมสองคนนี้เขาโดนอันเบอร์ อ๋อ เพราะเรารู้เลยเลยว่าสองคนนี้คือใคร โอเค คนนี้เราไม่รู้ว่าเขาคือใคร แต่รู้แค่อย่างเดียวคือ เขาคนนี้ถูกยิงด้วยปืน ส่วนคนยิงก็ใช่แล้ว เทลโอเค อ๋อ นี่ไง ประตูอยู่ตรงนี้ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมมันเกิดเหตุการณ์ได้อย่างไรวะ อันนี้ใคร ไม่มีสองศพงั้นขอเช็คศพนี้ก่อน
Where are they? Must be in here someplace. They're at the bottom of the sea. That's all right.
โอ้โห กัปตันโชว์โหดว่ะ เรียบร้อย ทรงแบบนี้ชัดเจน ส่วนนี้ก็คือ อ แอม เดี๋ยว ว่าแล้ว ถ้ามันฆ่าทางนี้ก็คือรู้เลย รู้เลย รู้เลยทันที ส่วนคนที่สองอันนี้เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใคร รู้อย่างเดียวว่า เขาคนนี้เจอชะตาเดียวกันก็ ก็คือชะตาเดียวกันก็คือ ในรูปแบบที่ว่า โดน โดนกัปตันชึบไปอีกคนหนึ่ง ให้เขาดูหน่อย อ๋อ นี่ไงมันลงมาแล้ว ใช่ คือ เขาลงมา อ๋อ นี่ไง เห็นอยู่ คือเราเห็นละว่าเราลงมา โอเค โอเค ส่วนคนนี้ นั่นไง ไอ้นี้มันเอามีดมาแทงจนได้ กัปตันเลยต้องสู้กลับ โอเค มีคนกัปตันกำลังสู้กับ คนนี้ห้องนี้เปิด เอ๊ะ มีคนนอน อ้าว มีหนึ่งคนว่ะ ใครคือใคร ทำไมถึงมี ใครเป็นใคร โอเค ผมว่าเรื่องนี้มีปมละ ไม่มีบทพูด ก็คือ แต่ดูจากศพศพ โดนฟาดแน่นอน ทรงแบบนี้คือโดนฟาด ใช่ ทรงแบบนี้คือโดนฟาด ทรงแบบนี้โดนฟาดแน่นอน โอเค ไปก่อนนะจ๊ะ อ่า ห้องนี้เปิดแล้ว อ่า มีสองคน เช็คใครก่อน เช็คคนนี้แล้วกัน นี่น่าจะเป็นกัปตันแน่เลย
Abigail, your brother, my friend, I shot him dead. I'll be with you soon, my love. Please forgive me for everything.
เป็นอย่าง แสดงว่า รู้หนึ่งคนละ อาบิเกล อันนี้อาบิเกลแน่นอน เดี๋ยวเราจะใส่ โอเค สุดท้ายกัปตันก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง โอ้โห โดนฟาด นี่ก็คือ โดนปาดคอ อันนี้โดนยิง อ้าว คนนี้อันเบอร์ละ แสดงว่าเรารู้ได้ทันทีว่าคนนี้คือใคร โอเค รอระบบ โอเค สุดท้ายก็ ถือว่า คือไม่มีคนเหลือแล้ว ผมก็คิดว่า ทางออกสุดท้ายก็คงเป็นทางนี้แล้วกัน โอเค แต่ทำไมเขาต้องเลือกเส้นทางนี้ด้วย โอเค ตัดสินใจ ยิงตัวเอง มันอาจจะถูกไม่ถูก โอเค อันนี้เข้าใจละ อ๋อ มันจะเช็คถูกทุกๆสาม ถ้ามันถูกสามครั้งก็จะเช็ค อ๋อ โอเค โอเค มันจะเช็คถูกทุกสามครั้ง ผมเข้าใจละ เนี่ย ถ้างั้น โอเค อันนี้รู้แล้วว่าคือใคร คนนี้ก็คือ คนนี้ เดี๋ยวนะ คนนี้ ใช่หรือเปล่าอ่ะ ไปขอดูเช็คก่อน อาบิเกล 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 ฮอสการ์ บิเทล คนนี้ ส่วนแน่นอนฮอสกัส ใครฮอสกัส อ๋อ นี่ฮอสกัส โอเค ตอนแรกผมกดไปเพราะผมมั่ว ปรากฏว่าถูกจริง ใช่ เดี๋ยวนะ อย่าบอกว่า จะบอกนะ คุณ คุณฆ่าพี่ตัวเอง ไม่รู้ว่าพี่หรือน้อง แต่ว่า มัน มันไม่ถูกต้อง มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลย ทำไมตัวของ ทำไมกัปตันต้องยิงพี่เขยหรือน้องเขยตัวเอง ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่เขยหรือน้องเขยนะ รู้แค่อย่างเดียวก็คือ เรื่องนี้มีความลับที่น่าจะเป็นความลับที่น่าจะลึกมาก มีสี่ชีวิตที่ตายในเหตุการณ์นี้ โอเค ผมว่าต่อไปอ่ะ เราจะต้องเช็คคนนี้ต่อ คือสภาพทุกคนคือไม่เหลือแล้วอ่ะ คือรู้ได้เลยว่าทุกคนแต่ละคนนี่คือจบไม่สวย ถ้างั้นเดี๋ยว พอแค่นี้กันก่อนไหม ผมว่าเราพอแค่นี้กันก่อน เดี๋ยวค่อยมา เช็คกันต่อแล้วกัน โอเค